สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะพวกเราจะพามาดูโครงสร้างของหอยแมลงภู่ค่ะแรกนะคะเราก็จะดูที่ เปิดเปลือกหอยออกมาก่อน
อ๋อ
กลุ่มนี้นะคะได้นำเอาหอยแมลงภู่นะคะ มาศึกษาโครงสร้างภายในนะคะ เรามาติดตามกันดูว่า ช่วงเวลานี้นะคะ เด็กๆเขาจะเจอโครงสร้าง อะไรบ้าง อยากบอกว่าหอยแมลงภู่ก็หลายๆคนนิยมนำมา ลวกจิ้มซีฟู้ดเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็เอามาศึกษาหาความรู้ ว่าทำไม
ถ้าเราลองมันน่าจะ
หอยเหล่านี้เขาเป็นหอยสองฝา
อืม
เขามีอะไรที่น่าสนใจอยู่ภายใน ทำไมเขาจึงสามารถดำรงชีวิต ได้อย่างดี
ตายแล้ว
นะคะ ตอนนี้กำลังใช้มีดผ่าตัดนะคะ ค่อยๆชำแหละนะคะ ส่วนที่เป็น
ไม่เละไม่เละถ้าเราไม่เลาะอ่ะเละ
กล้ามเนื้อนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะจะอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา
เปลือกมันออกมาด้วย
มอลลัสกาจะมีหอยแล้วก็หมึกนะคะ ซึ่งจะมี mantle หุ้มเนื้อเยื่อ แล้วเขาก็จะมี การนำเอา mantle ที่เหนียวๆนะคะ มาสร้างเปลือก เพื่อป้องกันเนื้อเยื่อที่อยู่ภายในตัวของตัวเองนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรในส่วนของตรงนี้อยู่คะ
เรากำลังเลาะเพื่อเวลาตอนที่ เปิดเปลือกหอยออกมามันจะได้ไม่ฉีกครับเพราะว่าอันนี้เราเป็นหอยดิบไม่ได้หอยสุก
วันนี้เราจะศึกษาโครงสร้างอะไรบ้างคะ
เราจะศึกษาโครงสร้างโดยรวมครับไปว่าหาเท้าของมันแล้วก็หาช่องปากแล้วก็หาพุงของมันครับ
เรามาติดตามกันต่อนะคะ
เพราะว่า ตามมาเลยครับ
โอเค ตอนนี้เอาออกมาแล้วนะคะ
ช้าดา
สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ
พี่มุกชื่ออะไร ไม่ใช่ของมึงหรอก อ่า
โอเค สวยมากค่ะ เป็นการผ่า หอยที่สวยมากนะคะ
ถ้าเราเปิดมัน
โอเคเริ่มเลยค่ะ
นะ
เราเจออะไรบ้างคะตอนนี้ ตอนนี้เราเจออะไรบ้างเอ่ย
ใช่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  ตรงนี้ช่องมันเข้าเนาะ
เราจะบอก
ตรงนี้จะเป็นปากค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้นะครับถ้ารูสุไฟฉายไฟฉายหน่อย นี่ครับตรงนี้รูตรงนี้ครับเป็นปาก
เป็นปาก
ไปต่อเลยค่ะ
เส้นอันนี้คืออะไรเป็น ไอ้คน เป็นคนนะคืออะไรนะ
ขนมันเป็นเหมือนเอาไว้ยึดเขาจะเรียกว่าหนวดหอย
ใช่อันนี้เป็นหนวดหอยนะครับใช้ยึด ระหว่างหอยกับโขดหินใช่ไหม ใช่
อ๋อหอยเรา
เวลาที่หอยมันเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยในการ
แล้วก็ใช้หาอาหาร ใช้
ดูดอาหารนั่นแหละคะ
ใช่ตามน้ำอะครับ
อ๋อ
นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเท้าหอยครับที่ยื่นออกมาตรงนี้คือเท้าหอย
อืม
แล้วก็
อืม
อันนี้คือพุงครับพุงของหอย
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นช่วงขอ่งทาง
ใช
แล้วก็
เดินอาหารของเขาเนาะ
ใช่
โอเคแล้วขอ
ตรง
ดูเหงือกหน่อยสิคะหอยอยู่ในน้ำใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนก๊าซตำแหน่งของเหงือกน่าจะอยู่ตรงไหนนะ
นี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือเหงือก
ใช่
อ๋อ
ครับ
โอเคมีอะไรที่จะบอก
แล้วก็
ทุกคนอีกบ้างคะ
อันนี้ตอนอันเนี้ยครับเป็นหอยที่เราเลาะจากเปลือกฝั่งนี้มาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราปิด
ค่ะ
กลับไปเหมือนตอนแรกครับ
ค่ะ
เส้นตรงเนี้ยครับมันคือเส้นยึดส่วนท้ายของตัวหอยครับตรง
ทำให้มันสามารถทำอะไรได้มันช่วยในการดำรงชีวิตหอยยังไงลูก
มันก็จะยึดระหว่าง
ยึดหอยมันก็จะติดอยู่
ไว้ตอนที่มัน
ฝา
กับเปลือกอะ
ปิดอ่ะ
อ๋อ
น้องจะได้ไม่หลุด
เพราะ ใช่เพราะว่าตอนแรกถ้าเราไม่เลาะออกมาแล้วเวลาเราเปิดอย่างเงี้ยเนื้อมันจะเละมันจะแหกออก
มันจะ ใช่
แหกนะคะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะ
อืมโดยรวมก็ เท่านี้ครับเพราะว่าอะไร
โอเค เราได้ความรู้ในเรื่องของหอยสองฝานะคะ อยู่ในไฟลัมมอลลัสกา เขาจะมี mantle ติดกับเปลือกด้านใน ซึ่งเอาไว้ในการป้องกันตัวเองจากศัตรูต่างๆนะคะ แต่ว่าหอยเนี่ยจะมี
เราเอาอันนี้ออกปะ
เพื่อนของเขาเป็นพวกหมึกนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าหมึกจะมีโครงสร้างในการ
ไม่รู้ไงสองรู นั่นไงช่องน้ำ
อำพรางตัวก็คือมีถุงหมึกภายในตัว จึงไม่มีการสร้างเปลือกหุ้มเหมือนหอย แต่หอยนะคะจะใช้ mantle หุ้มตัวเองสร้างขึ้นมาคลุมตัวเองเพราะว่าป้องกันอันตราย ในการศึกษาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเอา สิ่งมีชีวิตที่หาได้ง่ายนะคะแล้วก็เลือกเอาหอยที่มีขนาดตัวค่อนข้างจะใหญ่ดังนั้นการศึกษาครั้งนี้ก็ถือว่าได้เห็นโครงสร้าง ได้แก่หนวดยึด ได้แก่ ช่องน้ำเข้ารวมทั้งตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ตัวเท้า ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะหอยมีเท้าด้วยเหรอนะคะเรื่องราวตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้แล้วนะคะว่าหอยมีเท้าค่ะ โอเคอยากฝากบอกอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับเทคนิควิธีการในการศึกษาหอยสองฝาครั้งนี้ค่ะ
ก็ ถ้าขอแนะนำเกี่ยวกับการทำตรงนี้แล้วกันครับคือ
ค่ะ
ถ้าเราทำให้หอยมันสุกอะสำรวจโครงสร้างเนี่ยง่ายกว่าเพราะว่าเมื่อหอยมันยังไม่สุกอะครับการทำงานเนื้อมันจะยากแล้วก็มันเนื้อมันจะเละอะครับ ดังนั้นก็ใช่ครับ
โอเค ก็คือจะเละแล้วมันก็อาจจะไม่เห็นบางส่วนที่เราอยากศึกษา
ใช่ใช่ครับ
นะ
ถ้าเนื้อมันแข็งจากการผ่านความร้อนนะครับมันจะทำให้ศึกษาได้ง่ายกว่า
อืมแล้วก่อนหน้านี้เราได้มีการเลือกหอยมาแล้ว1ตัวแต่พอแกะออกแล้วเนื้อมันเละแต่พอตัวที่2ตอนเนี้ยที่เราศึกษาอยู่ณขณะนี้ เราทำยังไงเนื้อทั้งหมดของมันจึงไม่เละเหมือนตัวแรกคะ
เพราะว่าเราค่อยๆแงะแล้วก็ เอาเลาะตรงนี้เหมือนตอนแรกที่ทำอะครับ ถ้าเราเลาะอย่างตอนแรกที่ทำอะครับเนื้อมันจะไม่เละเพราะว่า เราจะเลาะให้มันประกบมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับมันจะได้แหกเปิดได้สวยเลย
อืม อันนี้ก็แหกค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ เลาะออกตอนแรกครับเนื้อ
เราเปิดเลย
เวลาเปิดออกมามันจะ
มันก็จะดึงกัน
เนื้อมันจะฉีกออกจากกันครับเหมือนตัวเนี้ยครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราไม่ได้เลาะนะใช่
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
เนื้อมันเลยศึกษายากครับเพราะว่าเนื้อมันฉีกออกจากกัน
อื โอเคเก่งมากค่ะขอบใจมากนะคะเก่งทุกคนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ